กลับมารับงานแล้วครับก็จะแบ่งเวลาให้เต็มที่ครับผม
จ้างได้ติดต่อได้ค่ะติดต่อได้
ก็เริ่มดูแล้วครับกลับมาเตรียมกลับมารับตอนนี้กำลังเริ่มพิจารณาแล้วว่า จะรับเรื่องไหนบ้างอะไรก็มีติดต่อมาค่อนข้างหลายเรื่องเหมือนกันแต่เราก็อยากจะ ทำได้ทีละเรื่องแหละตอนนี้เพราะว่าเราต้องมีอีกหนึ่งหน้าที่ที่เป็นคุณพ่ออย่างเต็มตัวด้วยก็ขอทีละเรื่องแล้วก็อยากจะเลือกเรื่องที่เราออกไปทำแล้วเต็มที่ 100% ให้มากที่สุดก็อยากจะทำสองสิ่งที่เรารักให้ได้ดีที่สุดครับผม
เคยขอว่าแบบว่าต้องเลิกทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเองที่เป็นคนอยากใช้เวลาอยู่กับลูกด้วยดังนั้นอ่ะเราก็รู้สึกว่าการที่ถ้าเขาอยากจะกลับไปรับงานในวงการเราไม่เคยห้ามเลยเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขของเขาและที่สำคัญก็คือเป็นกำลังทรัพย์ของครอบครัว
<laughs>
อย่างตอนนี้ก็คือโอเคเพราะว่าเราก็คือเหมือนลาคลอดอยู่ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนแปะมือกันอย่างเงี้ยตอนนี้คือเราก็มาโฟกัสในการเลี้ยงลูกคนเล็กก็กะว่าจะให้นมแม่เนี่ย1 ปีก็คืออยู่บ้านอยู่แล้ว1ปีให้นม
ให้นม 100%
100% แล้วก็ดูลูกอยู่แล้วแล้วก็ดูช่วยดูคนโตได้ดังนั้นก็แปะมือกันกลับไปทำงานได้
<laughs>